ภาวนาส่งกูตอนนี้
นี่นะ 20
สู่สันขอบคุณขอบคุณบุญปีนี้ไปส่งกูน้ำกัน
วันนี้
สานสัมพันธ์ความดีมีเมตตาจิตน้อง พยอมบ้านเดือน 6 เพ็ญ 15 ค่ำ จงจำไปส่งปู่ปู่แก้วเรา คล้องมาลัย
นางรำ 553 โอ้
เอาไปสักการะ
ขอโทษค่ะ 353 คนเนาะค่ะ นางรำทั้งหมด มารำถวายให้งานสักการะองค์หลวงปู่กู่แก้วเนาะ เป็นบุญประจำปีแต่ละปีเนาะ สักการะปู่แก้ว เมื่อก่อนเพ็ญน้องคำแพงเพ็ญมาขอ ถูกเลขลาวนะ เคยถูกเลขลาวนะคะ FC เพ็ญก็จะขึ้นไปไหว้ปู่แล้วก็ขอพรจากปู่นำกันเนาะค่ะ FC ยาวไปฮอดทางข้างนั่นค่ะ อ้อมโบสถ์ปู่เลยค่ะ
ธรรมะสัจจะศักดิ์ศรี ธรรมะสัจจะศักดิ์ศรี สามัคคีน้องพี่ร่วมกัน สร้างสวรรค์ยึดมั่นความดี สร้างสวรรค์ยึดมั่นความดี ให้มีเงินทองเหลือล้น ให้มีเงินทองเหลือล้น
ไปไหว้ปู่นำกัน องค์หลวงปู่กู่แก้วเนาะ
สำหรับนางรำ 600 ชีวิตนะครับ ในการรำถวายองค์หลวงปู่กู่แก้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ ขอบพระคุณตัวแทนของพี่น้องเราอีกสักครั้งหนึ่งครับ
สาธุ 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 ขอพรไปนำกันเด้อจ้าเนาะ องค์หลวงปู่กู่แก้วเนาะ สวยงามมากค่ะ
แล้วท่านก็รู้สึกว่ามีองค์สุขใจครับพี่น้อง
มากับแม่กับเจ๊แดงหรือว่าเดือนสกาวเนาะ
ท่าน สจ.ธนวัฒน์ ขันธชัยนะครับ ท่านได้การันตีในที่ประชุมว่าพี่น้องเรานะครับให้ความร่วมไม้ร่วมมือกัน
เอามาค่ะ FC กะมาต่อคลิปที่ 2 เนาะค่ะ แม่เพ็ญจะมาสรุปแนวทางฮานอยก่อนเนาะค่ะ ให้กับ FC ทางช่องก่อน แล้วค่อยจะไปสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ สรุปแนวทางฮานอยก็จะมีของทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์เนาะ แต่ว่าส่วนของพี่ประหัตถ์เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช แล้วก็เซียนอุดร แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ แม่เพ็ญจะมาสรุปของทุกเซียนทุกอาจารย์ที่ยังเหลือที่ยังบ่ได้ลงคลิปให้ จะลงในคลิปเดียวนี้เด้อค่ะเนาะ จะเป็นแนวทางฮานอยค่ะ มาเบิ่งค่ะ ผลแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้เนาะ เอาผลแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ นอยพิเศษบนออก 828 ล่างออก 64 นอยปกติบนออก 200 ล่างออก 39 นอย VIP บนออก 585 ล่างออก 95 เนาะค่ะ FC กะมาเบิ่งนำกันค่ะ ก็จะเป็นของตาปากน้ำโพฮานอยรวมเมื่อวานนี้ให้ 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 4 เนาะ จับคู่เข้าหนึ่งนอยก็คือ 64 ตรงๆ ของล่างนอยพิเศษเนาะค่ะ FC ของตาปากน้ำโพเข้าหนึ่งนอย ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าค่ะ เสียดาย แต่ว่าเลขวินเพิ่นมานำกันก็คือ 4664 เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาต่อที่ตาปากน้ำโพฮานอยแยก ฮานอยแยกตาให้มานอยพิเศษรูด 4 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 4 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เพิ่นให้ 47 มัน 74 มันออก 64 เนาะ ส่วนนอยปกติให้ 8 กับ 1 บ่มา นอย VIP ให้ 3 กับ 6 บ่มาเนาะค่ะ FC เอ้า บ่เป็นหยัง สู้ต่อไปนำกันค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว มาจับคู่ชุดเน้นเข้าที่ 46 หรือว่า 64 ตัวกลับเนาะ ของแม่ลิ้วก็เข้าหนึ่งนอยค่ะ ของสุดใจพารวยให้วิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียว ฮานอยรวมเมื่อวานนี้จับคู่ให้เข้าหนึ่งนอยก็คือ 93 นอยปกติเนาะ หรือว่า 39 ค่ะ ส่วนเลขมีที่มาก็เข้าที่ 28 เนาะค่ะ 28 นอยพิเศษเนาะ ตรงๆ ค่ะ เข้าหนึ่งนอยเนาะ เลขมีที่มาเมื่อวานนี้ ส่วนของปู่ 40 1 กับ 4 ค่ะ บ่เข้า 1 กับ 7 เนาะ บ่มาเนาะ 1 กับ 7 บ่เข้าค่ะ ฮานอยปู่ มาเบิ่งแนวทางของวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 กันต่อเลยเนาะ มื้อนี้เนาะ แม่เพ็ญจะมาสรุปแนวทางฮานอยให้กับ FC ทางช่องให้เบิ่งให้จบเด้อค่ะ กะมาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ ของปู่ 40 ได้มาวันนี้ฮานอยวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 กับ 9 ค่ะ จับคู่ให้ 82 83 84 92 93 94 แล้วก็เน้นไปที่ 83 82 93 83 84 93 และ 94 เนาะ ปู่เน้นให้ที่สี่คู่ค่ะ แนวทางฮานอยปู่ 40 วันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ จับคู่ 82 83 84 92 93 94 แล้วก็เน้นไปที่ 83 84 93 และ 94 ค่ะ สามตัวบนมาฝากมี 083 และ 084 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ 083 และ 084 ค่ะเนาะ ได้แล้วของปู่ 40 ฮานอยวันนี้ มาต่อที่ฮานอยของแม่ลิ้วค่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเนาะ แม่ลิ้วให้มาฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ ตรงกันกับปู่ 40 เลยเนาะค่ะ ของแม่ลิ้ววันนี้ จับคู่ให้ 48 ชุดเน้นเนาะ ชุดเน้นก็มี 48 58 78 82 89 ชุดรองมี 56 59 64 กันเบิ้ล 00 88 และ 99 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ตรงกันกับของปู่ 40 เลยเนาะ จับคู่ให้ชุดเน้นมี 48 58 78 82 89 ชุดรองมี 56 59 64 กันเบิ้ล 00 88 และ 99 ค่ะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ฮานอยรวม อาจารย์ต้อยนำโชควันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 ค่ะ เลขวินมี 0 1 2 4 5 6 เนาะ จับคู่ชุดเน้นมี 04 15 25 16 26 แล้วก็ 60 51 52 61 62 ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้เนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชควิ่งรูดบนล่างให้มา 1 กับ 2 เลขวินก็จะมี 0 1 2 4 5 6 จับคู่ชุดเน้นมี 04 60 15 51 25 52 16 61 และ 2662 เนาะ FC เนาะ เอา ได้แล้วของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของอาจารย์ไสวค่ะ มื้อนี้อาจารย์ไสวให้มาเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ส่งให้ เพิ่นไปทำงานค่ะ ออกงานกับทีมงานเพิ่นเนาะ มาต่อที่แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 0 วันนี้ ตัวประกบก็จะมี 3 4 5 6 7 อย่าลืมว่าตัวประกบชอบมาด้วยกันเด้อจ้าเนาะ แล้วก็จะจับคู่ออกมาให้ได้มี 13 14 15 16 17 แล้วก็ 03 04 05 06 และ 07 ค่ะ อย่าลืมว่าตัวประกบชอบมาด้วยกันเด้อค่ะเนาะ เอาแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 0 ตัวประกบก็จะมี 3 4 5 6 7 จับคู่ให้ 13 14 15 16 17 03 04 05 06 และ 07 ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย ฮานอยรวมวันนี้ของสุดใจพารวยให้มาวิ่งรูดบนล่าง 4 เม็ดเดียว เลขวินก็จะมี 7 ตัวก็คือ 410 3568 เนาะ จับคู่ให้ 2 ตัวมี 41 40 43 50 53 แล้วก็ 56 61 60 63 เนาะ FC เนาะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของสุดใจพารวย วิ่งรูดบนล่าง 4 เม็ดเดียว เลขวินก็จะมี 410 3568 จับคู่ 41 40 43 50 53 แล้วก็ 56 61 60 และ 63 เด้อค่ะเนาะ ได้แล้วฮานอยรวมของสุดใจพารวย มาต่อที่ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเลยเนาะ ตาปากน้ำโพให้มาฮานอยแยกวันนี้ นอยพิเศษรูด 1 กับ 4 จับคู่ให้ 13 16 43 46 นอยปกติรูด 8 กับ 1 จับคู่ 80 83 10 13 นอย VIP รูด 4 กับ 9 จับคู่ 49 42 79 แล้วก็ 72 เนาะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของฮานอยแยกเนาะค่ะ ขอโทษหลายๆ ของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษรูด 1 กับ 4 จับคู่ 13 16 43 46 นอยปกติรูด 8 กับ 1 จับคู่ 80 83 10 13 และนอย VIP รูด 4 กับ 9 จับคู่ 49 42 79 และ 72 เนาะ ได้แล้วค่ะของสุดใจพารวยและตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยรวมและฮานอยแยกค่ะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะ เอามาต่อที่ของตาปากน้ำโพคือเก่าเนาะ จะเป็นฮานอยรวมค่ะตัวนี้เนาะ เอา ตาปากน้ำโพให้มาฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 ค่ะ 1 กับ 4 จับคู่ให้ 10 13 16 18 40 43 46 และ 48 เด้อค่ะเนาะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 จับคู่ 10 13 16 18 40 43 46 และ 48 เด้อจ้าเนาะ ได้ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพแล้ว เตรียมตัวไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่เลขมีที่มา มื้อนี้ได้มาค่ะ ฝาก FC ทางช่องเม็ดเดียวเน้นๆ เนาะ ฮานอยและลาวเนาะ เล่นได้ทั้งฮานอยและลาว จับคู่ให้มามี 116 เม็ดเดียว แล้วก็ 11 16 19 77 76 และ 79 ค่ะ นี่ค่ะ เลขมีที่มาวันนี้ FC อย่าลืมว่าเล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ จับคู่ให้ 11 16 แล้วก็ 19 77 76 แล้วก็ 79 เด้อค่ะ วันนี้ได้ครบจบทุกเซียนทุกอาจารย์ไปแล้วเนาะ สรุปฮานอยให้ FC ทางช่องได้ไปแล้วค่ะ เตรียมตัวไปเบิ่งคลิปต่อไปจะเป็นสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ปังๆ